สวัสดีค่ะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ประสบนิกรชาวไทย แสดงความอาลัยกันด้วยการสวมใส่เสื้อผ้าสีดำนะคะ จนกระทั่งบางครั้งเสื้อผ้าสีดำก็ขาดแคลน หรือว่าบางคนอาจจะไม่สามารถที่จะหามาสวมใส่ได้ อาจจะด้วยปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งทางรัฐบาลก็ได้ประกาศให้ประชาชนสามารถร่วมแสดงความอาลัยได้ ด้วยการติดริบบิ้นสีดำที่เสื้อค่ะ จนกระทั่งริบบิ้นสีดำได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งการแสดงความอาลัย และบนโลกออนไลน์ เราก็สามารถที่จะติดริบบิ้นสีดำบนรูป profile ของโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ หลายคนบนโลกออนไลน์อยากใช้รูป profile บนโซเชียลมีเดียต่างๆ เป็นรูปติดโบสีดำ แต่ก็อาจจะใช้โปรแกรมตกแต่งรูปภาพไม่เป็น วันนี้เราจึงมีวิธีง่ายๆ ไม่ต้องใช้โปรแกรมใดๆเลย เพียงแค่เข้าเว็บไซต์ค่ะ โดยเว็บแอปนี้พัฒนาขึ้นมาโดยคุณสิทธิพลพันวิไลหรือว่าคุณเนย นักพัฒนามืออาชีพ ที่ตอนนี้เป็นผู้ก่อตั้ง The Cheese Factory และเป็นผู้สอนเขียนโปรแกรมด้วย วิธีการก็ไม่ยากค่ะ เพียงแค่เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา จะบนมือถือหรือว่าบนคอมพิวเตอร์ก็ได้ แล้วพิมพ์ URL หรือว่าที่อยู่อินเทอร์เน็ตว่า blackribbon.nunoi.com พอเข้ามาแล้วก็จะเลือกรูปภาพที่เราจะใช้ค่ะ โดยกดที่ปุ่ม Choose an Image แล้วเลือกรูปที่ต้องการจะมาทำเป็นรูป profile แบบติดโบสีดำ เมื่อเลือกรูปได้แล้ว ภาพโบสีดำจะวางทับอยู่บนรูปที่เราอัปโหลดไป แบบนี้ค่ะ ก็ทำการปรับรูปให้อยู่ในระดับที่พอใจ เมื่อปรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Create a Profile Picture ก็จะได้ภาพพร้อมกับโบสีดำ จากนั้นก็บันทึกภาพที่ได้ไว้บนมือถือ หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็นำมาอัปโหลดเปลี่ยนเป็นรูป profile ทั้งบน Facebook บน LINE หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่น ๆ ที่ต้องการ เพียงเท่านี้ก็ได้ร่วมแสดงความอาลัยด้วยรูปที่มีอยู่เดิมแล้วค่ะ และนอกจากการแสดงความอาลัยผ่านการแสดงออกทางสัญลักษณ์แล้วนะคะ หลาย ๆ คนก็เดินทางไปลงนามในสมุดหลวง บริเวณพระบรมมหาราชวังเพื่อแสดงความอาลัย แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่สามารถเดินทางไปได้ แต่ก็อยากที่จะลงนามแสดงความอาลัย แต่ยังไม่มีโอกาส ทางภาครัฐก็ได้เปิดเว็บไซต์ให้ประชาชนสามารถลงนามแสดงความอาลัยได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ โดยเราสามารถลงนามถวายความอาลัยได้ผ่านเว็บไซต์ 3 เว็บไซต์ ได้แก่ เว็บไซต์สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ nstda.or.th/king และ nstda.or.th/hmkingrama9 หรือที่เว็บไซต์ของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี www.most.go.th ค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปในเว็บก็จะมีให้เลือกเป็นหน้าภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ จากนั้นก็เพียงพิมพ์ชื่อและนามสกุลลงไป แล้วก็กดลงนามค่ะ และในช่วงนี้หลายคนก็เดินทางไปเข้าเฝ้าถวายบังคมพระบรมศพที่พระบรมมหาราชวัง ซึ่งก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดกันเป็นจำนวนมาก และอาจจะเป็นห่วงในเรื่องการติดต่อสื่อสาร เพราะอยู่ในพื้นที่ที่ผู้คนหนาแน่น ก็มีหน่วยงานมาช่วยกันอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ โดยการไฟฟ้านครหลวงร่วมกับสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดให้บริการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือฟรี และให้บริการโทรฟรี รวมถึงมีบริการ Wi-Fi ฟรี ให้กับประชาชนเข้าใช้อินเทอร์เน็ตได้ บริเวณเต็นท์การไฟฟ้านครหลวงจำนวน 3 จุด ได้แก่ หน้าตึกแดง หน้าอาคารศาลฎีกา และหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อให้ประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่มาจากต่างจังหวัด ได้ใช้ในการติดต่อสื่อสารและเป็นจุดนัดหมายค่ะ นี่ก็เป็นการแสดงความรักต่อพระองค์ของทั้งหน่วยงานและประชาชนนะคะ แต่ว่าอีกทางหนึ่งที่เราทำได้ก็คือร่วมกันทำความดี สามัคคี และน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระองค์มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน รายละเอียดเพิ่มเติมยังดูกันได้ค่ะที่ it24hrs.com นะคะ สวัสดีค่ะ